สวัสดีทุกคนนะครับ ยามดึกนะครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากก็มา รีวิวของเล่น ไม่เชิงรีวิวหรอก อยากเอามาให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้คือตัว เหมือนเป็นตัว ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คือ เวลาใช้แอร์บรัชมันต้องใช้ลมนะครับตัวนี้คือตัวที่แบบเหมือนปั๊มลมของใหญ่อ่ะที่เขาไว้ ใส่ลมล้อรถ จักรยานหรือล้อรถมอไซค์อะไรเงี้ย <coughs> อันนี้ คือแบบพกพานะครับ แต่เนี่ยใช้สำหรับ แอร์บรัช เท่านั้นนะครับเนี่ยคือ แอร์บรัช ไว้พ่นสีโมเดลหรือว่าพ่นสี หรือว่าทำ แต่งหน้าครับของพวก ช่างแต่งหน้าเขาจะใช้ แอร์บรัช กันนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ในการ ช่วยเป่าลม วิธีใช้นะครับผมไม่ได้ซื้อตัวต่อตรงนี้มา ตัวนี้นะครับก็เลยต้องแกะ ตัวนี้ออกปกติผมไม่รู้ว่าเขาแกะด้วยหรือเปล่านะ แต่มันมีตัวต่อขายอยู่ เดี๋ยวทำให้ดูนะ สักครู่ครับ นี่ วิธีต่อก็คือเราก็ต้องแกะตัวนี้ออกก่อน ก็นี่นะครับต่อแบบนี้เลย ถ้าต่อแบบนี้เนี่ยลมก็จะออกตลอดเวลาเรา กดเปิดตัวนี้ ลมมันจะออกตลอดคอยดูนะ ให้ดูไหม ลมจะออกตลอดเลย แต่สีมันไม่ออกนะอันนี้ตรงนี้คือใส่สีแต่สีมันจะไม่ออกถ้าเรายังไม่กดพ่นสีนะครับ ตัวนี้ แต่มันจะหยุดลมไม่ได้ยกเว้นว่าเรากด ปิดตรงนี้นะ ซึ่ง มันก็โอเคแหละ มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะเวลาเราพ่น เดี๋ยวจะมาลอง ใส่น้ำเข้าไป ลองดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันไลฟ์อยู่ใช่ไหม โอเค เฮ้ย น้ำล้นน้ำล้น อันนี้สำหรับคนที่เล่นโมเดลและก็ต้องการ แบบพกพาเนาะไม่ต้องแบบซื้อ ไอ้ตัวปั๊มใหญ่ๆอ่ะ ก็ใช้นี้แทนได้ นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาพ่นดูเนาะ เนี่ยพอเปิดปุ๊บเนี่ยลมน้ำก็ไม่ออกมานะเพราะเรายังกดตัวนี้นะ แอร์บัตตัวนี้เนี่ยสามารถปรับ ได้นะครับว่าจะให้น้ำออกมา ขนาด แค่ไหนนะครับเยอะหรือน้อย เดี๋ยวลองดู นี่ ลองพ่นที่กระดาษดู นี่ น้ำไหม ฮะ ถ้ากดเยอะๆก็ออกเยอะนะน้ำ ใช้ได้นะใช้ได้ใช่ ลมขนาดความลมเฮ้ยไม่ใช่ความลม ความแรงของลมก็โอเคนะไม่ใช่ความลมโอเค ลองดู พ่นเบาๆ มันก็ออก ปกตินะโอเคดี โอเค ตัวนี้เนี่ยใช้ชาร์จแบตนะครับใช้ชาร์จแบต โอเค เนี่ยมันจะมีที่ชาร์จแบตด้วย ส่วนแบตเตอรี่ใช้ได้นานไหมผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผม วันแรกเลยที่ได้รับของมานะครับ Design for you นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ อ๋อ pressure ก็คือลมเนาะ ไม่ใช่ดิ น้ำหนักอยู่ที่ 1.2 กิโล นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ มันก็หนักใช้ได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคน ใครที่ เพิ่งจะเริ่มต้นเหมือนผมนะครับใช้ แอร์บัตแล้วก็พ่นทำโมเดลนะครับก็ ไม่สะดวกที่จะ ซื้อไอตัวพ่นตัวเขาเรียกอะไรนะไอแท้งใหญ่ๆอะที่เขาเรียกตัวปั๊มลมอะ อันใหญ่ๆอะ คือไม่สะดวก ซื้อมาพกที่บ้านเพราะเราต้องทำงานด้วยใช่ไหมอะ พกตัวเนี้ยก็โอเคนะ พกไปไหนก็ได้ อยู่บ้านก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ไม่ต้องใช้ตัวใหญ่ๆนั่นหรอกเพราะตัวใหญ่นั้นก็เกะกะมากแล้วก็ ค่อนข้างเสียงดังด้วย โอเค วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ อยากแนะนำทุกคนลองซื้อไปใช้ดูนะครับ สำหรับคนที่ทำโมเดลเครื่องบิน พ่นสีนะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ